เยอะเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับอ่าพบกับผมวันนี้ม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ วันนี้จะนำวัตถุมงคลนะครับที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงาม เป็นเหรียญปั๊มที่สวยงามมากหนามากเลยทีเดียวนะครับ ของหลวงปู่เคนอุตตโมนะครับ แห่งวัดสุมานาราม ตำบลกาบินอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงและมีอายุยืนยาวนะครับ หนึ่งร้อยสี่ ปี สี่สิบแปด พรรษานะครับ หนึ่งร้อยสี่ ปี สี่สิบแปด พรรษา เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่มีอายุยืนยาวนะครับ รอยยิ้มที่เมตตาของหลวงปู่ ผมเล่าแล้วหลายคลิป แล้วประวัติของหลวงปู่เดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ หรือหากใครอยากจะสนใจอยากจะเช่าบูชานะครับ ก็ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด นะครับ เป็นเบอร์โทรของผม พระรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ขณะนั้นท่านอายุ หนึ่งร้อยสอง ปีนะครับ ฉลองอายุ หนึ่งร้อยสอง ปี เป็นพระเหรียญเจริญพรเนื้อทองแดงนะครับ เจริญพรเนื้อทองแดง จับมานี่เลขสวยมากเลยนะครับ ห้าสองสองสอง นะครับ โอ้โหนะครับ เป็นซีนเดิมจากวัดไม่อยากแกะเลยนะครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับพี่ๆ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ เอาเหรียญที่แกะแล้วดีกว่าเนาะนะครับ มีเหรียญที่แกะแล้วอยู่นะครับ เดี๋ยวดูเหรียญนี้นะครับ มีเหรียญที่แกะซองแล้วนะครับ ที่เหลือยังไม่ได้แกะออกจากซองเลยนะครับ หากจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับ ก็คือผมไม่อยากให้จากสัมผัสอากาศนะครับ ก็เพื่อที่จะนะครับ ให้เหรียญคงสภาพอย่างเดิมๆเลยนะครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากนะครับ ชื่องามนามมงคลครับ ชื่อเจริญพรนะครับ เจริญพร สวยงามมากนะครับ เส้นเสี้ยนแล้วก็นี่ครับ ดูหน้าหลวงปู่นี่เหมือนหลวงปู่มากเลยนะครับ เป๊ะเลยนะครับนะครับทำได้อย่างเหมือนมากครับ เหมือนจริงๆ อยู่ในท่าท่านนั่งสมาธินะครับ เลขสี่สองสี่หก เลขคู่หมดเลยนะครับ ก็จะเขียนปีพศที่สร้างนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เหรียญหนามากครับพี่ๆดูครับ หนาจริงๆนะครับ เป็นเหรียญที่หนาจริงๆนะครับ แล้วก็หลวงปู่เคนนั้นท่านเป็นพระที่เมตตานะครับ เด่นด้านโภคทรัพย์นะครับ วัตถุมงคลของท่านสำหรับสำหรับผู้ที่เชื่อนะครับพี่ๆสำหรับผู้ที่เชื่อเนี่ยพุทธคุณด้านโภคทรัพย์เนี่ยครับเด่นมากนะครับ โดยตัวผมเองนี่แหละนะครับ ก็ไปประสบพบเจอมาแล้วก็มีความศรัทธานะครับ แล้วก็มีวัตถุมงคลของท่าน ก็พอมีนะครับ ก็พอมีหลายรุ่น ก็จะนำมาเปิดแบ่งปันหากพี่ๆจะสนใจอยากจะเช่าบูชานะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงปู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นยันห้านะครับ ด้านหลังมีความสวยงามมากนะครับ มหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์นะครับ อันนี้ก็เป็นยันหัวใจพระศิวลีนะครับ ก็ยิ่งจะเพิ่มความเป็นสัพพมงคลด้านโภคทรัพย์เข้าไปอีกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ สวยงามมากนะครับ เหรียญรูปไข่ อีกอย่างท่านเป็นพระที่มีอายุยืนนะครับ เป็นนะครับ ผมเชื่อว่าพุทธคุณนั้นครอบจักรวาลจริงๆนะครับ เคยไปสัมผัสท่านนะครับ อันนี้จะเป็นโค้ดอยู่ที่สังฆาตินะครับมีโค้ดอยู่ที่สังฆาติด้านหน้า ส่วนเนื้อนวะเนี่ยรุ่นนี้มีเนื้อนวะจะต่อโค้ดด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อนวะที่เต็มสูตรครบสูตรจริงๆ โลหะเก้าชนิดนำมารีดเป็นแผ่นและปั๊มจริงๆนะครับ ก็ผมก็มีอยู่ก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือกับผมประมาณสองเหรียญนะครับ เป็นเนื้อนวะนะอันนั้นเนื้อนวะนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ แต่สุดแล้วแต่นั่นก็คือเป็นรูปของหลวงปู่ผมว่าพุทธคุณนั้นเท่ากันนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ดูครับ สวยงามมากนะครับพี่ๆนี่คือหลวงปู่เคนอุตตโมนะครับ พระภิกษุสงฆ์ของจังหวัดอุบลราชธานีอีกรูปหนึ่งที่มีอายุยืนยาว และเป็นศูนย์รวมศรัทธานะครับของชาวบ้าน พุทธศาสนิกชน ทั่วทั้งจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ รวมถึงผมที่เล่าคลิปนี้ด้วย ก็ไปกราบท่านหลายครั้งทำคลิปท่านบ่อยมาก เพราะว่าผมศรัทธาส่วนตัวด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสดี มีเยอะเลยนะครับหากพี่ๆจะสนใจนะครับ หากพี่ๆจะสนใจนำไปเช่าบูชานะครับ เก็บเป็นที่ระลึกนะครับ พระรูปนี้มีพุทธคุณจริงๆ และก็เป็นพระที่เมตตาจริงๆครับ รอยยิ้มที่เมตตาของท่านนะครับ เรามองผ่านเหรียญเรายังอมยิ้มมีความสุขเลยนะครับพี่ๆนะครับ เอาละครับพี่ๆถ้าชอบเนี่ยก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ เหรียญเจริญพรนะครับ เจริญพรถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีชื่อที่เป็นมงคลนะครับนี่ครับเหรียญเจริญพรสวยงามมากจริงๆครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมครับโอ้พับเลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ ขอให้บารมีหลวงปู่เคนคุ้มครองทุกท่าน มีโชคมีลาภทุกคนครับ สวัสดีครับ